รุกฆาต เสียงนี้อาจจะเป็นเสียงที่ฟังดูเกรี้ยวกราดและเต็มไปด้วยการประกาศชัยชนะในหนังสงคราม แต่ในประเทศเล็กๆ ที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาอย่างอาร์เมเนีย เสียงนี้คือเสียงที่ดังก้องอยู่ในห้องเรียนประถม 2 ประถม 3 และประถม 4 ทั่วทั้งประเทศครับ ไม่ใช่เสียงของการทะเลาะวิวาท แต่เป็นเสียงของเด็กตัวกระเปียกวัย 7-8 ขวบ ที่กำลังต้อนคิงของเพื่อนให้จนมุมกระดานด้วยสายตาที่มุ่งมั่น และสมองที่คำนวณล่วงหน้าไปแล้ว 3 ตา ยินดีต้อนรับสู่ประเทศแรกและประเทศเดียวในโลก ที่วิชาหมากรุกหรือ Chess ไม่ใช่ชมรมหลังเลิกเรียน ไม่ใช่กิจกรรมยามว่างสำหรับเด็กเนิร์ด แต่เป็นวิชาบังคับหรือ mandatory subject ในหลักสูตรการศึกษาแห่งชาติ ที่เด็กทุกคนต้องเรียน ต้องสอบ และต้องผ่าน ถ้าสอบตกวิชาหมากรุก คุณอาจจะซ้ำชั้นได้ครับ ลองจินตนาการภาพโรงเรียนในบ้านเรานะครับ วิชาบังคับคืออะไร คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ลูกเสือ กระบี่กระบอง แต่ที่อาร์เมเนียตั้งแต่ปี 2011 เป็นต้นมา รัฐบาลเขาสั่งเปรี้ยงลงมาเลยว่า เด็กอาร์เมเนียทุกคนต้องรู้วิธีเดินม้า รู้วิธีการ castling และรู้วิธีวางแผนกลยุทธ์บนกระดาน 64 ช่องนี้ คำถามที่น่าสนใจคือทำไม ทำไมประเทศที่เคยผ่านสงคราม ผ่านการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และมีประชากรแค่ 3 ล้านคน ถึงเลือกที่จะลงทุนทรัพยากรไปกับการสอนเกมกระดานให้กับเด็กทั้งชาติ เขาหวังจะสร้างกองทัพนักหมากรุกไปยึดครองโลกเหรอ หรือเขาแค่ว่าง คำตอบมันลึกซึ้งและน่าทึ่งกว่านั้นมากครับ เพราะสำหรับชาวอาร์เมเนีย หมากรุกไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือการฝึกสมอง และการสร้างพลเมืองในแบบที่ตำราเรียนทั่วไปทำไม่ได้ นักการศึกษาของอาร์เมเนียเชื่อว่าหมากรุกคือเครื่องมือที่ดีที่สุดในการสอนทักษะที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่ 21 นั่นคือ Critical Thinking หรือการคิดเชิงวิพากษ์และ Strategic Planning หรือการวางแผนเชิงกลยุทธ์ ลองคิดดูสิครับ ในวิชาอื่น เราอาจจะถูกสอนให้จำว่าปีนี้เกิดอะไรขึ้น หรือสูตรคูณแม่สองท่องยังไง แต่ในวิชาหมากรุก เด็กจะถูกสอนให้คิดและรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ บนกระดานหมากรุกไม่มีโชคชะตาครับ ต่างจากทอยลูกเต๋าหรือเล่นไพ่ ไม่มีคำว่าดวงซวย ถ้าคุณแพ้ แปลว่าคุณเดินพลาด ถ้าคุณเดินพลาด แปลว่าคุณคิดไม่รอบคอบ มันสอนให้เด็กรู้จักกฎแห่งกรรมในรูปแบบที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดคือ ทุกการกระทำมีผลลัพธ์ตามมาเสมอ ถ้าหนูเดินเบี้ยตัวนี้ออกไป หนูเปิดช่องให้เขามากินควีนนะ หนูต้องรับผิดชอบความสูญเสียนั้น นี่คือบทเรียนชีวิตที่โหดหินและงดงามมากครับ เด็ก 8 ขวบที่อาร์เมเนียจึงมีความนิ่ง ความสุขุม และความสามารถในการมองข้ามช็อตหรือ foresight ที่เหนือกว่าเด็กทั่วไปในวัยเดียวกัน พวกเขาไม่ได้มองแค่ว่า ตานี้ฉันจะกินอะไร แต่เขามองว่าอีก 3 ตาข้างหน้า ฉันจะโดนอะไรสวนกลับมาบ้าง และผลลัพธ์ที่จับต้องได้มันไม่ได้หยุดแค่บนกระดานครับ อาร์เมเนียได้ฉายาว่าเป็นซิลิคอนแวลลีย์แห่งเทือกเขาคอเคซัสครับ ประเทศนี้มีอุตสาหกรรมไอทีและซอฟต์แวร์ที่แข็งแกร่งมาก มีสตาร์ทอัพเจ๋งๆ เช่น PicsArt ที่เราใช้แต่งรูปกัน เกิดขึ้นมากมาย ทั้งที่ทรัพยากรธรรมชาติแทบไม่มี นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่า นี่คือผลพวงของการปลูกฝังตรรกะหรือ logic ผ่านหมากรุกนี่แหละครับ เพราะการเขียนโค้ดหรือ coding กับการเล่นหมากรุก มันใช้สมองส่วนเดียวกัน คือการแก้ปัญหา และการมองเห็นรูปแบบหรือ pattern recognition ถ้าย้อนกลับไปดูรากเหง้า ความคลั่งไคล้ในหมากรุกของอาร์เมเนียไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนครับ แต่มันมีฮีโร่เป็นจุดเริ่มต้น ฮีโร่คนนั้นชื่อว่าทิกรานเพโตรเซียน หรือฉายา Iron Tigran ในปี 1963 ในยุคที่อาร์เมเนียยังเป็นส่วนหนึ่งของโซเวียต ชายคนนี้สามารถคว้าแชมป์โลกหมากรุกได้สำเร็จ โดยสไตล์การเล่นที่เหนียวแน่นดังภูเขาหิน ยากที่ใครจะเจาะเข้า ชัยชนะของเขาทำให้เกิดปรากฏการณ์เพโตรเซียน Mania ทั่วอาร์เมเนีย คนทั้งประเทศแห่กันออกมาฉลองที่จัตุรัสกลางเมืองยิ่งกว่าได้แชมป์บอลโลก เด็กทุกคนอยากเป็นเหมือนทิกราน พ่อแม่ทุกคนซื้อกระดานหมากรุกเข้าบ้าน ตั้งแต่นั้นมาหมากรุกก็กลายเป็นศาสนาที่สองของชาวอาร์เมเนียครับ ที่นี่ Grandmaster หรือเซียนหมากรุกระดับโลกคือซูเปอร์สตาร์ครับ เดินไปไหนมีคนขอลายเซ็น มีรูปติดบิลบอร์ดโฆษณา ไม่ใช่นักร้องหรือดาราละครน้ำเน่า แต่เป็นคนที่ใช้สมองเดินหมากนี่แหละที่ได้รับการเชิดชูสูงสุด กลับมาที่ในห้องเรียน บรรยากาศของวิชาหมากรุกมันไม่ได้เครียดแบบต้องมานั่งท่องจำทฤษฎีเปิดหมากหรือ openings อย่างเดียวนะครับ ครูที่สอนต้องผ่านการอบรมพิเศษเพื่อทำให้มันสนุก เด็กๆ จะได้เรียนรู้ว่าหมากแต่ละตัวมี character ยังไง ม้าที่กระโดดข้ามหัวคนอื่นได้ สอนให้เรารู้จักการคิดนอกกรอบหรือ lateral thinking เรือที่เดินตรงและยาว สอนให้เรารู้จักการใช้พลังโจมตีที่รวดเร็ว Queen ที่เก่งที่สุด แต่ก็ต้องระวังตัวที่สุด เพราะถ้าเสียไปเกมอาจพลิก King ที่ดูอ่อนแอ เดินได้ทีละช่อง แต่คือหัวใจสำคัญที่ต้องปกป้องด้วยชีวิต มันมีการเปรียบเทียบเชิงปรัชญาแฝงอยู่ตลอดเวลาครับ เช่นแนวคิดเรื่อง gambit หรือการยอมเสียสละเบี้ยหรือหมากบางตัว เพื่อให้ได้เปรียบในเชิงกลยุทธ์ เด็กอาร์เมเนียเรียนรู้ว่าบางครั้งเราต้องยอมเสียบางอย่าง เพื่อให้ได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต โห นี่มันปรัชญาการใช้ชีวิตของผู้ใหญ่เลยนะครับ แต่ถูกย่อยให้เด็กประถมเข้าใจผ่านเกม มันสอนให้รู้จักการรอคอย สอนให้รู้จักการควบคุมอารมณ์ เวลาเดินพลาดห้ามร้องไห้ ห้ามโวยวาย แต่ต้องตั้งสติแล้วหาทางกู้สถานการณ์ หรือยอมรับความพ่ายแพ้ แล้วจับมือคู่แข่งหรือ sportsmanship ลองเปรียบเทียบกับระบบการศึกษาในหลายประเทศ รวมถึงแถวๆนี้ที่เน้นให้เด็กทำตามคำสั่ง เน้นให้เด็กกาข้อสอบให้ถูก เรากำลังสร้างเด็กที่เก่งในการเชื่อฟัง แต่อาร์เมเนียกำลังสร้างเด็กที่เก่งในการวิเคราะห์และตัดสินใจ เขาไม่ได้ต้องการหุ่นยนต์ แต่เขาต้องการสร้างแม่ทัพในร่างเด็ก เพราะประเทศเขาเล็กครับ เขาไม่มีทรัพยากรไปสู้รบปรบ รุกฆาต เสียงนี้อาจจะเป็นเสียงที่ฟังดูเกรี้ยวกราดและเต็มไปด้วยการประกาศชัยชนะในหนังสงคราม แต่ในประเทศเล็กๆ ที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาอย่างอาร์เมเนีย เสียงนี้คือเสียงที่ดังก้องอยู่ในห้องเรียนประถม 2 ประถม 3 และประถม 4 ทั่วทั้งประเทศครับ ไม่ใช่เสียงของการทะเลาะวิวาท แต่เป็นเสียงของเด็กตัวกระเปียกวัย 7-8 ขวบ ที่กำลังต้อนคิงของเพื่อนให้จนมุมกระดานด้วยสายตาที่มุ่งมั่น และสมองที่คำนวณล่วงหน้าไปแล้ว 3 ตา ยินดีต้อนรับสู่ประเทศแรกและประเทศเดียวในโลก ที่วิชาหมากรุกหรือ Chess ไม่ใช่ชมรมหลังเลิกเรียน ไม่ใช่กิจกรรมยามว่างสำหรับเด็กเนิร์ด แต่เป็นวิชาบังคับ หรือ mandatory subject ในหลักสูตรการศึกษาแห่งชาติ ที่เด็กทุกคนต้องเรียน ต้องสอบ และต้องผ่าน ถ้าสอบตกวิชาหมากรุก คุณอาจจะซ้ำชั้นได้ครับ ลองจินตนาการภาพโรงเรียนในบ้านเรานะครับ วิชาบังคับคืออะไร คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ลูกเสือ กระบี่กระบอง แต่ที่อาร์เมเนียตั้งแต่ปี 2011 เป็นต้นมา รัฐบาลเขาสั่งเปรี้ยงลงมาเลยว่า เด็กอาร์เมเนียทุกคนต้องรู้วิธีเดินม้า รู้วิธีการ castling และรู้วิธีวางแผนกลยุทธ์บนกระดาน 64 ช่องนี้ คำถามที่น่าสนใจคือทำไม ทำไมประเทศที่เคยผ่านสงคราม ผ่านการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และมีประชากรแค่ 3 ล้านคน ถึงเลือกที่จะลงทุนทรัพยากรไปกับการสอนเกมกระดานให้กับเด็กทั้งชาติ เขาหวังจะสร้างกองทัพนักหมากรุกไปยึดครองโลกเหรอ หรือเขาแค่ว่าง คำตอบมันลึกซึ้งและน่าทึ่งกว่านั้นมากครับ เพราะสำหรับชาวอาร์เมเนีย หมากรุกไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือการฝึกสมอง และการสร้างพลเมืองในแบบที่ตำราเรียนทั่วไปทำไม่ได้ นักการศึกษาของอาร์เมเนียเชื่อว่าหมากรุกคือเครื่องมือที่ดีที่สุดในการสอนทักษะที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่ 21 นั่นคือ Critical Thinking หรือการคิดเชิงวิพากษ์ และ Strategic Planning หรือการวางแผนเชิงกลยุทธ์ ลองคิดดูสิครับ ในวิชาอื่น เราอาจจะถูกสอนให้จำว่าปีนี้เกิดอะไรขึ้น หรือสูตรคูณแม่สองท่องยังไง แต่ในวิชาหมากรุก เด็กจะถูกสอนให้คิดและรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ บนกระดานหมากรุกไม่มีโชคชะตาครับ ต่างจากทอยลูกเต๋าหรือเล่นไพ่ ไม่มีคำว่าดวงซวย ถ้าคุณแพ้ แปลว่าคุณเดินพลาด ถ้าคุณเดินพลาด แปลว่าคุณคิดไม่รอบคอบ มันสอนให้เด็กรู้จักกฎแห่งกรรมในรูปแบบที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดคือ ทุกการกระทำมีผลลัพธ์ตามมาเสมอ ถ้าหนูเดินเบี้ยตัวนี้ออกไป หนูเปิดช่องให้เขามากิน queen นะ หนูต้องรับผิดชอบความสูญเสียนั้น นี่คือบทเรียนชีวิตที่โหดหินและงดงามมากครับ เด็ก 8 ขวบที่อาร์เมเนียจึงมีความนิ่ง ความสุขุม และความสามารถในการมองข้ามช็อตหรือ Foresight ที่เหนือกว่าเด็กทั่วไปในวัยเดียวกัน พวกเขาไม่ได้มองแค่ว่า ตานี้ฉันจะกินอะไร แต่เขามองว่าอีก 3 ตาข้างหน้า ฉันจะโดนอะไรสวนกลับมาบ้าง และผลลัพธ์ที่จับต้องได้มันไม่ได้หยุดแค่บนกระดานครับ อาร์เมเนียได้ฉายาว่าเป็นซิลิคอนแวลลีย์แห่งเทือกเขาคอเคซัสครับ ประเทศนี้มีอุตสาหกรรมไอทีและซอฟต์แวร์ที่แข็งแกร่งมาก มีสตาร์ทอัพเจ๋งๆ เช่น PicsArt ที่เราใช้แต่งรูปกัน เกิดขึ้นมากมาย ทั้งที่ทรัพยากรธรรมชาติแทบไม่มี นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่า นี่คือผลพวงของการปลูกฝังตรรกะหรือ logic ผ่านหมากรุกนี่แหละครับ เพราะการเขียนโค้ดหรือ coding กับการเล่นหมากรุก มันใช้สมองส่วนเดียวกัน คือการแก้ปัญหา และการมองเห็นรูปแบบหรือ pattern recognition ถ้าย้อนกลับไปดูรากเหง้า ความคลั่งไคล้ในหมากรุกของอาร์เมเนียไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนครับ แต่มันมีฮีโร่เป็นจุดเริ่มต้น ฮีโร่คนนั้นชื่อว่าทิกราน เพโตรเซียน หรือฉายา Iron Tigran ในปี 1963 ในยุคที่อาร์เมเนียยังเป็นส่วนหนึ่งของโซเวียต ชายคนนี้สามารถคว้าแชมป์โลกหมากรุกได้สำเร็จ โดยสไตล์การเล่นที่เหนียวแน่นดังภูเขาหิน ยากที่ใครจะเจาะเข้า ชัยชนะของเขาทำให้เกิดปรากฏการณ์เพโตรเซียนเมเนียทั่วอาร์เมเนีย คนทั้งประเทศแห่กันออกมาฉลองที่จัตุรัสกลางเมืองยิ่งกว่าได้แชมป์บนโลก เด็กทุกคนอยากเป็นเหมือนทิกราน พ่อแม่ทุกคนซื้อกระดานหมากรุกเข้าบ้าน ตั้งแต่นั้นมาหมากรุกก็กลายเป็นศาสนาที่สองของชาวอาร์เมเนียครับ ที่นี่ Grandmaster หรือเซียนหมากรุกระดับโลกคือซุปเปอร์สตาร์ครับ เดินไปไหนมีคนขอลายเซ็น มีรูปติดบิลบอร์ดโฆษณา ไม่ใช่นักร้องหรือดาราละครน้ำเน่า แต่เป็นคนที่ใช้สมองเดินหมากนี่แหละที่ได้รับการเชิดชูสูงสุด กลับมาที่ในห้องเรียน บรรยากาศ